บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต อี พี นี้ เรื่องราวของการ ขอทางนำ ความยำเกรง ความบริสุทธิ์และความร่ำรวยความพอเพียง ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ ในชีวิตของผู้ศรัทธา เป็นคุณลักษณะสี่ข้อที่เราต้องใส่ใจแสวงหาและวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้มา ทั้งสี่อย่าง เราเองก็ต้องปฏิบัติตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่ขอด้วยขณะที่วอนขอทางนำเราก็ควรใช้ชีวิตผูกพันกับแหล่งที่มาของทางนำ ไม่ใช่แหล่งที่มาของการหลงทาง ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่สองร้อยหนึ่งถึงสองร้อยสองซึ่งมีใจความว่าโอ้ผู้อภิบาลของพวกเราโปรดประทานความดีแก่ดีงามแก่พวกเราในโลกนี้และโปรดประทานความดีงามแก่พวกเราในโลกหน้า และโปรดปกป้องพวกเราให้พ้นจากไฟนรกด้วยเถิด อัลลอฮ์กล่าวว่าคนเหล่านี้แหละจะได้รับส่วนตามที่พวกเขาขวนขวายและอัลลอฮ์เป็นผู้รวดเร็วในการคิดบัญชี ความร่ำรวย ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย ไม่เช่นนั้นท่านนบีย่อมจะไม่ขอ ให้ได้มารับมัน ที่จริงแล้วความร่ำรวยถือเป็นสิ่งที่มาของเสาหลักประการหนึ่งในอิสลามนั่นก็คือซะกาต และมันยังสามารถนำมาซึ่งสิ่งดีงามมากมาย หากผู้ครอบครองมีทางนำและความยำเกรงซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนบีขอให้ได้รับพร้อมๆกับความร่ำรวย ชีวิตของ มนุษย์ คือการเดินทางจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าไปสู่การพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อการชำระสอบสวนและตอบแทนในสิ่งที่เขาได้ขวนขวายเอาไว้ และการเดินทางครั้งนี้จำเป็นต้องอาศัยทางนำอันเที่ยงตรง และการดำเนินชีวิตบนทางอันเที่ยงตรง ก็ต้องใช้ความยำเกรง แม้กระทั่งก็มี มีโอกาสตกไปสู่ความผิดบาปและพลาดพลั้งโดยไม่มีใครจะได้รับ ความบริสุทธิ์ได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบนเส้นทางอันเที่ยงตรงนี้เองที่มนุษย์จะได้รับความเมตตาอย่างล้นเหลือทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จนกระทั่งเขาพอใจ สำหรับดุอาของการขอทางนำความยำเกรงความบริสุทธิ์และความร่ำรวย ความพอเพียง ท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ รายงานว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักจะขอดุอาบทนี้ บันทึกโดยมุสลิมหมายเลข สองพันเจ็ดร้อยยี่ สิบเอ็ด ใจความของ หะดีษนี้ สอนให้เรารู้ว่าดุอาบทนี้ เป็นดุอาที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มักจะขอบ่อยๆเราในฐานะผู้เจริญรอยตาม ควรอ่านดุอาบทนี้บ่อยๆตามที่ท่านนบีนั้นได้เคยดุอาบทนี้บ่อยๆเช่นเดียวกัน อ่านดุอาบทนี้ว่า อัลลอฮุมมะอินนี อัสอัลุกัลฮุดา วัตตุกอ วัลอาฟาฟะ วัลกินา ความหมาย โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอต่อพระองค์ซึ่งทางนำ ความยำเกรง ความบริสุทธิ์และความร่ำรวย ขอให้เราได้ขอดุอาบทนี้ ทุกวัน ที่มีโอกาสหรือหลายๆครั้งในแต่ละวัน อ่านดุอาบทนี้ว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกัลฮุดาวัตตุกอวัลอาฟาฟะวัลกินา สำหรับ อี พี นี้ ฝากให้เราได้ดูอาบทนี้บ่อยๆ เพื่อให้เราได้รับทางนำความพอ เพียง ความร่ำรวยความยำเกรง และความบริสุทธิ์ ทั้งสี่อย่างควบคู่ไปกับชีวิตของเรา ด้วยดุอาบทนี้อินชาอัลลอฮ์ สำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์